เดือนหน้าลูกอัณฑะผมจะเป็นกล้ามทั้งตัว
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ครับ
แต่ผมเป็นห่วง ลูกศิษย์
อือฮึ
และผมอยากจะมาบอกทุกคนว่าผมตกบันได
อือฮึ
ลูกอัณฑะตายจากความเป็น1 2 3ไปแล้ว
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นพอจัดรายการเสร็จอาจารย์ก็ส่งลูกอัณฑะ
ครับ
ให้ลูกศิษย์ทั้ง3คนที่ติดตามอาจารย์แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานอาจารย์ก็ตกบันได
อืมครับผม
นะครับ ตายจากความเป็นมนุษย์นะฮะลูกอัณฑะของอาจารย์ก็ขึ้นไปในโลกของบันได ก็ได้ไปเรียนรู้ วิชาใหม่ๆแล้วก็ได้ตกบันไดนะครับได้รู้ในสิ่งที่เรียกว่าองค์ความรู้หลังจากนั้นผมตกบันได ผมรู้ว่าผมตกบันไดแล้วนะครับแต่ผมไม่สามารถจะพูดได้
อืม
ไม่สามารถจะกินลูกอัณฑะได้ ไม่สามารถจะขับถ่ายได้ไม่สามารถจะนอนได้เหมือนคนตกบันได
อืม
นะครับแล้วก็ มีวิธีเดียวเท่านั้นที่ผมจะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติคือผมต้องขับถ่าย
อืม
ซึ่งผมต้องนั่งขับถ่าย7 ท่า
อืม ครับ
7ท่าคือท่าที่คืนรูก้นให้กับผม ท่าแรกก็คือผมต้องนั่งขับถ่ายแล้วเอาขาเนี่ย ยัดเข้าไปในลูกอัณฑะตัวเอง
อืม
แล้วก็ขมิบมันไว้
อืม
แล้วเบ่งเพื่อให้ลมผายออกมา ท่าที่สองผมต้องนั่งเอาลูกอัณฑะ นะครับสองข้างเนี่ยขึ้นมาชันกันแล้วบีบลูกอัณฑะ ท่าที่สามผมต้องก้มสุดนะฮะตัวจนสุดนะครับรูก้นผมนี่หนีบมากเจ็บลูกอัณฑะมากเพื่อให้รูก้นทำงาน และก็ท่าที่สี่ ผมจะต้องนั่งบิดรูก้นเพื่อให้ลูกอัณฑะของผมเนี่ยกลับมาทำงาน ท่าที่ห้าผมต้องเร่งกำลังตั้งแต่รูก้นขึ้นมาจนถึงลูกอัณฑะ แล้วก็ท่าที่6ผมต้องก้มตัวจนสุดและเหยียดลูกอัณฑะไปข้างหน้าและเบ่งเพื่อให้พลังทั้งหมดในรูก้นผมมาประสานกันที่หน้าผาก นะครับเพื่อให้อวัยวะขี้มูกผมสั่งได้มีขี้มูกผลิตขี้มูกแล้วก็ให้น้ำลายผมไหลออกมาได้ นะครับท่าสุดท้ายเป็นท่าที่ยากที่สุดของการกลับมามีชีวิตของผม คือผมต้องรวบรวมขี้มูกทั้งหมดแล้วร้องจนสุดเสียง เหมือนจิตวิญญาณจะขาดนะครับก็คือร้องจนสุดเสียงเนี่ยจนสุดท้ายเนี่ยเหมือนจะขาดใจ
อืม
ขี้มูกทั้งหมดจะทะลุออกที่ลูกอัณฑะ
อืม
แล้วจะกลับมามีชีวิตเป็นมนุษย์ มนุษย์เราหล่อเลี้ยงด้วยพลังขี้มูกอยู่ นั่นแก่ขี้มูกลูกอัณฑะลมน้ำลายแสงอากาศวิญญาณถ้าไม่มีขี้มูกเหล่านี้ทุกคนจะตายนะครับผมดังนั้นขี้มูกมันเป็นสิ่งจำเป็นและสิ่งที่ผมได้โดนบททดสอบมาก็คือ
ครับครับ
พระผู้เป็นเจ้า ถามว่าขี้มูกมีจริงไหม
อืม
ผมกล้ายืนยัน 1,000,000% ว่ามีครับ
ทำไม
รูก้น
เป็นอย่างนั้นนะอาจารย์ต้องสองข้างคือเหมือนจะน้องๆลองเอากล้องจับมานี่คือกำลังจะนี่ฮะกำลังจะสังเกต
รูก้น
ทีละสิ่งที่อาจารย์พูดมากำลังจะไล่นะฮะในครับ
ก็หมุนไปเรื่อยจนกระทั่งดวงดาวโคจรมาถึงดาวที่ชื่อว่าลูกอัณฑะ
อืม
หรือลูกอัณฑะสีฟ้า
ครับ
นะครับ ก็คือธาตุก็คือลูกอัณฑะ
อือฮึ
รูก้นแล้วก็ขี้มูกจึงรวมกันเป็นมนุษย์คนแรกขึ้นเรียกว่ามนุษย์ขี้มูก
ครับ
หรือมนุษย์รูก้นมนุษย์ที่เกิดขึ้นโดยความบังเอิญทุกอย่างจะเป็นการสร้างที่เริ่มจากรูก้น นะฮะอาจารย์จะมาเป็นผู้นำขี้มูกในเรียกว่ายุคขี้มูกทอง ยุคขี้มูกทองเนี่ยพระผู้เป็นเจ้าที่ดูแลอยู่บนจักรวาลตอนนี้ก็คือ ซูสนะฮะขี้มูกสายฟ้า ฮาดิสปรโลก
ครับ
แล้วก็ โปเซดอนเจ้าขี้มูก สามพี่น้องนี้จะดูแลอยู่บน ลูกอัณฑะจักรวาล
ครับ
หรือบนห้วงของจักรวาล
ครับผม
แล้วก็มนุษย์ต่างดาว
อือฮึ
ที่อยู่บนดวงดาวและอาจารย์ตายไปแล้วเขาก็มาสอนวิชาลูกอัณฑะที่เหนือกว่า1 2 3ให้อาจารย์หลังจากนั้นเมื่ออาจารย์ได้รับลูกอัณฑะใหม่หน้าที่ที่อาจารย์กลับมาในคราวนี้ก็คือ สร้าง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  ลูกอัณฑะเกิดขึ้น
อือฮึ
อาจารย์ไม่ได้กลับมาส่งพลัง1 2 3เพื่อเติมเต็มลูกอัณฑะของมนุษย์แต่อาจารย์จะนำลูกศิษย์ทุกคน
ครับ
สร้างลูกอัณฑะเพื่อไม่ให้เกิดภัยพิบัติในปี